Olá ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาพูดถึงคำกริยา ter หรือที่แปลว่ามีหรือ to have ในภาษาอังกฤษนะคะ ว่าคำกริยา ter ในภาษาโปรตุเกสเนี่ยเราจะใช้มันในบริบทไหนในสถานการณ์ไหนได้บ้างในภาษาโปรตุเกสนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามันใช้ยังไงใช้แบบไหนในประโยค เรามาดูวิธีการผัน verb ในแต่ละประธานกันก่อนค่ะ เพราะว่าคำกริยาในภาษาโปรตุเกสเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงแต่ละประธานมันก็จะมีการเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆเนาะนะคะอ่ะสรรพนามแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือสรรพนาม eu หรือที่แปลว่าฉันนั่นเองนะคะ verb ter ก็จะผันเป็น tenho เราก็จะได้เป็น eu tenho eu tenho หรือแปลว่าฉันมีนั่นเองนะคะอ่ะสรรพนามตัวที่2ค่ะก็จะเป็นสรรพนาม tu นะคะหรือที่แปลว่าคุณที่เราใช้กับคนที่เราสนิทด้วยนะคะ tu อ่ะ verb ter เนี่ยค่ะเราก็จะผันเป็น tens เราก็จะได้เป็น tu tens tu tens นะคะถัดมาจะเป็นกลุ่มสรรพนามนะคะเพราะว่ากลุ่มสรรพนามเนี่ยมันจะมีวิธีการผัน verb เป็นรูปแบบเดียวกันนะคะเราก็มีสรรพนามอะไรบ้างก็จะมี ele ที่แปลว่าเขา ela ที่แปลว่าเธอ você ที่แปลว่าคุณ o senhor a senhora ที่แปลว่าคุณนะคะอ่ะกลุ่มสรรพนามนี้เราจะผัน verb ter เป็น tem นะคะ tem tem นะคะมันก็จะแปลว่าเขามีเธอมีอะไรว่าไปขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพูดถึงประธานตัวไหนนะคะอ่ะสรรพนามตัวถัดไปก็จะเป็นสรรพนาม nós นะคะที่แปลว่าพวกเราเนาะ nós นะคะ verb ter ก็จะผันรูปเป็น temos เราก็จะได้เป็น nós temos nós temos นะคะก็จะแปลว่าพวกเรามีนะคะอ่ะถัดมาเป็นกลุ่มสรรพนามอีกแล้วค่ะก็กลุ่มสรรพนามนี้ก็จะเหมือนกันก็คือกลุ่มสรรพนามต่างๆที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมีวิธีการผัน verb ter เป็นรูปแบบเดียวกันนะคะกลุ่มสรรพนามนี้ก็มีอะไรบ้างคะก็จะมีเป็น eles ที่แปลว่าพวกเขา elas ที่แปลว่าพวกเธอ vocês ที่แปลว่าพวกคุณ os senhores as senhoras ที่แปลว่าพวกคุณนะคะอ่ะกลุ่มสรรพนามนี้ก็จะผัน verb เป็นรูปแบบเดียวกันค่ะก็จะได้เป็น têm นะคะ têm têm กลุ่มสรรพนามนี้ก็จะแปลเป็นพวกเขามีพวกเธอมีอะไรพวกนี้ว่าไปพวกคุณมีนะคะอ่ะเราก็จะได้เป็นทั้งหมดก็จะเป็น tenho tens tem temos têm Tenho tens tem temos têm นะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะว่าผันแบบนี้นะคะในส่วนของการใช้ verb ter นะคะว่าในภาษาโปรตุเกสเราใช้มันในบริบทไหนได้บ้าง ในสถานการณ์ไหนได้บ้าง ก็วิธีการใช้แรกก็จะตรงตามความหมายของมันเลยค่ะ ก็คือเราใช้บอกว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น eu tenho um carro eu tenho um carro มะเหมี่ยวก็กำลังบอกว่าฉันมีรถหนึ่งคัน เห็นไหมคะว่าเราใช้ verb ter ในการบอกว่าเรามีอะไรนะคะแต่หรือถ้าเราอยากจะบอกว่าเราไม่มีอะไร เราก็แค่เติมคำว่า não ซึ่งแปลว่าไม่เข้าไปด้านหน้า verb ter เพื่อบอกว่าเราไม่มีนะคะ ตัวอย่างเช่น eu não tenho carro eu não tenho carro ในประโยคนี้มะเหมี่ยวก็บอกแล้วว่าฉันไม่มีรถนะคะ ฉันไม่มีรถ เพราะนั้น verb ter วิธีการใช้แรกก็ตรงตามความหมายนะคะ ว่าใช้บอกว่ามีหรือไม่มีอะไรนั่นเองนะคะ ในส่วนของวิธีการใช้ที่ 2 ก็คือเราใช้ verb ter ในการบอกอายุในภาษาโปรตุเกสค่ะ โดยโครงสร้างประโยคของการบอกอายุก็จะเป็นประธานตามด้วย verb ter ตามด้วยตัวเลข แล้วก็ตามด้วยคำว่า anos ซึ่งแปลว่าปีค่ะนะคะประธาน verb ter ตัวเลขซึ่งเป็นตัวเลขอายุของเราอะนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า anos ซึ่งแปลว่าปีนะคะ ตัวอย่างเช่น eu tenho 35 anos eu tenho 35 anos ในประโยคนี้มะเหมี่ยวก็กำลังบอกว่าฉันอายุ 35 ปีนะคะ ฉันมีอายุ 35 ปีนั่นเองนะคะ วิธีการใช้สุดท้ายของ verb ter นะคะ ก็จะเป็น verb ter เนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้คู่กับกลุ่มคำนามกลุ่มเฉพาะพิเศษเนี่ย ซึ่งเป็นกลุ่มคำนามที่ ใช้พูดถึงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของเรานะคะ มันก็จะเป็นการบอกว่าฉันรู้สึกถึงสิ่งนั้นๆอยู่ ซึ่งกลุ่มคำนามนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น fome นะคะ ที่แปลว่าหิวข้าว เพราะฉะนั้นเวลาถ้ามะเหมี่ยวพูดว่า eu tenho fome มะเหมี่ยวก็กำลังบอกว่าฉันรู้สึกหิวข้าวนั่นเองนะคะ ถัดมาตัวอย่างเช่นคำว่า sede sede หรือที่แปลว่าหิวน้ำนะคะ ถ้ามะเหมี่ยวพูดว่า eu tenho sede เหมียวก็กำลังบอกว่าฉันรู้สึกหิวน้ำนะคะ ถัดมาตัวอย่างเช่นคำว่า frio นะคะ frio หรือที่แปลว่าความหนาวนะคะ ถ้าเหมียวพูดว่า eu tenho frio เหมียวก็กำลังพูดว่าฉันรู้สึกหนาวนะคะ หรือคำว่า calor ที่แปลว่าความร้อน ถ้าเหมียวพูดว่า eu tenho calor เหมียวก็กำลังพูดว่าฉันรู้สึกร้อนนั่นเองนะคะ หรือคำว่า medo ซึ่งแปลว่ากลัว ความกลัวนะคะ ถ้ามะเหมียวพูดว่า eu tenho medo มะเหมียวก็กำลังพูดว่าฉันรู้สึกกลัวนั่นเองนะคะ Fome, sede, frio, calor, medo นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคำนามเฉพาะที่เป็นใช้พูดถึงความรู้สึกต่างๆนะคะ เรากลุ่มถ้าเป็นกลุ่มคำนามนี้เราจะใช้คู่กับ verb ter ในการพูดถึงมันนะคะ ยังไงลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ใช้พูดถึงว่าเรามีอะไรไม่มีอะไรในชีวิตของเรา ใช้พูดถึงอายุของเรา หรือใช้พูดถึงความรู้สึกของเรานะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ Muito obrigada e até próxima.